เก้าถึงสิบห้ากันยายนนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีมีโอกาสมีโชคดีมีโอกาสมีโชคลาภเนาะดวงชะตาช่วงนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีก้าวหน้านะมีโอกาสเหลือเกินชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์หากทำธุรกิจนะต้องบอกเลยช่วงนี้ค้าขายร่ำรวยมีโอกาสมีเงินมีทองหลั่งไหลไหลมาเทมาหากทำงานที่ต้องใช้หน้าตาใช้เสน่ห์ใช้เรื่องของการติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์การเจรจาพาทีอะไรต่างๆประสบความสำเร็จแน่นอนยิ่งใครทำงานวงการบันเทิงเนาะหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์อะไรต่างๆเนาะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะปังมากในสัปดาห์นี้เนาะอ๋อการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมามากมายล้นทวีมีโอกาสว่าจะมีเงินมากมีมีโอกาสจะมีเงินล้านเนาะนะโอ้ดวงชะตาดีมากแล้วในเรื่องของความรักนะต้องบอกเลยช่วงนี้ดีเหลือเกินนะต้องบอกเลยมันดียาวๆไปเลยนะตั้งแต่เก้าเผลอๆเกินวันที่สิบห้าไปอีกนั่นหมายความว่ามีโอกาสเลยว่าตั้งแต่เก้าตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปนะเออหรือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการเริ่มต้นที่ชีวิตจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์อุดมสมบูรณ์มีเงินหลั่งไหลไหลมาที่มามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บนะมีโอกาสประสบความสำเร็จและสมหวังในความรัก การงานธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์การเงินมั่งคั่งร่ำรวยส่วนความรักนั้นต้องบอกเลยคนหล่อคนสวยมีโอกาสว่าความรักจะสมหวังนะอาจจะได้เด่นดังโดดเด่นมีโอกาสว่าจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันอาจจะมีงานมงคลมีงานแต่งงานเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้หรือมีการทาบทามสู่ขอกันหรือมีโอกาสว่าความรักจะชัดเจนเปิดตัวเปิดใจกันในสัปดาห์นี้เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดวงชะตาดีดวงโชคดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักใคร่เมตตาเอ็นดูเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครบูชานะหรือว่าเป็นลูกหลาน องค์พ่อพระพิฆเนศมีโอกาสว่าจะมีความเฮงความปังความสุขความสำเร็จความสมหวังความมั่งคั่งความร่ำรวยตั้งแต่สัปดาห์เก้าถึงสิบห้า กันยายนเป็นต้นไปโอ้เป็นจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยเป็นจุดเริ่มต้นของดวงชะตาที่ร่ำรวยเป็นจุดเริ่มต้นของดวงชะตาที่ดีมีความเฮงมีความปังปุริเยวัตนาเมก็นะเออดูจากพลังงานตรงนี้นะใครรักนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ